ยังมีฤทธิ์เดชอยู่ พวกผีปีศาจยังต้องกลัวมัน
แชมป์ เอ็งเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย ลุงสาม ไอ้แชมป์เป็นไร
ขนาดเองตายไปแล้ว เองยังรังแกผีได้เหรอ
ลุงสามไปดู
ไม่ต้องกลัว วิญญาณของไอ้เสือไฟมันเล่นงานเจ้าแชมป์แล้ว เดี๋ยวข้าจะช่วยมัน
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับและตอนนี้ผมอยู่กับลุงสามนะครับนะ ก็วันนี้เราจะไปดูร่างของไอ้เสือไฟนะครับนะที่ผมกับลุงสามนะครับได้ขังเอาไว้ ได้ฝังศพเอาไว้นะครับ ก็คือ ลุงสามจะไปทำอะไรนะ
ข้าจะไปกำกับดวงวิญญาณของมัน
ดวงวิญญาณ
ใช่
นี่ฮะลุงสามจะไปกำกับดวงวิญญาณนะ เห็นลุงสามสัมผัสได้ว่า ไอ้เสือเมฆมาดูด้วยเหรอ
ใช่ เสือเมฆมันเห็นศพน้องมันแล้ว
มันน่าจะแค้นหน้าดูเลยนะลุงสามต้องระวังตัวแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวไป ข้าขอบใจมาก ที่ให้กางเกงข้าและเสื้อ
นี่ฮะกางเกงลุงสามนะครับ
ข้าชอบมาก
แล้วก็เสื้อได้ใส่แล้วนะครับลุงสามบอกชอบมากนะครับ
ขอให้เจริญเจริญมีเงิน เงินทองไหลมาเทมา
ครับผม โอเคทุกคนลุงสามพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
โอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางไปดูร่างของไอเสือไฟกันเลย Let's go
ตามข้ามา
ป่ารกจังอะลุง
ไม่เป็นไร
โอ้ทุกคนป่าอย่างรกเลยนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนไอ้แชมป์จะตามมานะลุง
เอ็งก็รู้สึกได้เหมือนกันเลย
ผมรู้สึกดิผมตั้งแต่ผมฝึกวิชาลุงสามรู้สึกว่า ผมเริ่มมีอะไรขึ้นมา เยอะเลยอะลุง
ใช่แล้ว ผีตาแช่มมันตามเรามาตลอด มันรู้ว่าอาจารย์มันมา เอ็งระวังมดตาหน่อยด้วย
โอ้ยผมใส่รองเท้าพร้อมจัดเลยอะลุงไม่ต้องกลัวหรอก แล้วอย่างนี้มันเห็นศพน้องมันมันจะไม่เอาศพไปหรอ
มันไม่เอาหรอก
เออเราเราแต่ดีนะลุงเราแยกหัวกับตัวไว้
ใช่แล หัวมันสำคัญมาก
ดีนะทุกคนลุงสามแกดักทางเอาไว้หมดแล้วนะครับกลัวว่าไอ้เสือเมฆมาเจอนะครับลุงแกก็แยกหัวกับตัวไว้นะครับ
ถ้าหัวกับตัวมันอยู่มันคืนชีพน้องมันได้ข้าเลยต้องตัดหัวแยกไว้
ถึงแม้ว่า โอ้โหลุงสาม คิดไกลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้สมองลุงนี่คือแบบว่าไฮเทคมากเลยนะ โอ้เป็นไงลุงกางเกงกับเสื้อ
สุดยอดมากเลยข้าชอบ
อย่างนี้หนามก็ไม่กล้าเกี่ยวเลยดิ โอ้คนเนี้ย ป่าค่อนข้างที่จะรกเลยนะครับ แชมป์ ไอ้แชมป์ ข้ารู้นะว่าเองตามมา ข้าอยากได้ยินเสียงเอง แชมป์
ว่าไงท่าน
อ้าวตามมาก็เนียนเลยนะแชมป์นะ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะ
ท่านไง
อะไรนะ
ไม่อยากจะรบกวนพวกท่านเลยมาดูนะท่าน
โอ้ยแชมป์สำหรับแชมป์อ่ะรบกวนได้เสมอแหละ แล้วแชมป์อยู่ไหนเนี่ย
ข้าก็อยู่บริเวณ รอวันจะปลดปล่อยเจ้าแชมป์มัน ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลามันแล้ว
แชมป์อยากไปเกิดยังแชมป์
อยากแล้ว
ถ้าแชมป์ไปเกิดแชมป์ก็ไม่เจอพวกเราแล้วนะ ก็ทุกคนไอ้แชมป์มันอยากไปเกิดนะครับแต่ว่าใช่ว่าจะเกิดได้ง่ายๆนะทุกคนนะ เพราะว่าไอ้แชมป์ตอนที่มันเป็นคนอยู่มันก็ทำบาปทำกรรมไว้เยอะนะครับ
ข้าอุทิศบุญให้มันทุกวัน
เออพูดถึงไอ้แชมป์ในตอนที่เป็นคนนี้คนน่าจะรู้จักมันเยอะนะ
ใช่
อุ้ยถึงแล้ว เมื่อวานเราฝังไว้ตรงนี้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะเพราะว่า พวกเรานะครับเร่งนะครับเร่งทำอะไรให้ไวที่สุดนะครับใช่ไหมครับลุง
ใช่แล้ว เอ็งได้กลิ่นศพมันไหม
โอ้ยแชมป์ตามมาแล้วนู่นเจอแล้วแชมป์
ว่าไงท่าน
ไม่ต้องเรียกข้าว่านายท่านนะแชมป์ข้าไม่ชอบ
ท่านอยู่กับอาจารย์สามข้าก็ต้องเรียกว่านายท่านนี่
เรียกข้าว่าแดงก็พอครับ
เอ็งดูห่างไว้กิน มันเหม็นเดี๋ยวข้าจะทำพิธีก่อน
ทำไมเหม็นไวจังอะลุง
ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นี่ฮะทุกคนกระต๊อบนะครับ นี่เป็นกระต๊อบ ที่เราขัง เราฝังศพเอาไว้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าใครเขาแบกมาได้นะครับตรงนี้ โอ้จะถล่มละ เมื่อวานเราก็ใช้ผ้าปูปิดเอาไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอ็งเงียบๆเอาไว้เดี๋ยวข้าจะทำพิธีก่อน
ได้ครับลุง
อืมใช่ เอ็งอย่าไปเบียนใครเลย ผีก็อยู่กลุ่มผี ข้ารู้ว่าเอ็งสมัยก่อนเอ็งทำอะไรเอาไว้ ถ้าเอ็งอย่าไปเกิด เอ็งก็อย่ามาทำตัวเฮี้ยนเลย เอ็งจงทำความดี ตอนที่เอ็งเป็นคน เอ็งทำชั่วไว้แล้ว ถ้าเอ็งเป็นผี เอ็งก็จงทำความดีให้มาก ถ้าเอ็งมีบุญ เดี๋ยวข้าจะส่งเอ็งไปเอง แต่ข้าจะละเว้นของพี่เองไม่ได้ไอ้เสือเมฆ ข้าจะต้องจัดการไอ้เสือเมฆให้เด็ดขาด ข้าได้สะกดดวงวิญญาณมันไว้แล้ว ตาแชม
อ้าวเจ้าแชมป์ ไปอยู่นู่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เหมือนมีคนจะไปรบกวนบ้านตะลุงนั่นนะ
บ้านลุงลุงจันทร์อะนะ
ใช่
นู่นฮะทุกคนฮะเจ้า เจ้าแชมป์นะฮะนะนั่งคุกเข่านะครับ ลุงจะให้ไอ้แชมป์มันเฝ้าดวงวิญญาณเหรอ
ใช่แล้ว
แชมจะเอาอยู่ไหมเนี่ยแชม
ข้าสะกดดวงวิญญาณไว้แล้ว แต่แช่มไม่ต้องทำอะไรมาก
ลุงสามนะครับเอาเสื้อของแกนะครับโพกตรงหัวของไอ้ผีเจ้าแช่มนะครับเพื่อที่ว่าจะให้เจ้าแช่มเนี่ยขลังมากกว่าเดิมนะใช่ไหมลุง
คอยดูศพไม่ให้ใครมาวุ่นวาย มันจะมีหมอผีชอบมาทำพิธีกับศพ ข้าเลยต้องให้ตาแช่มเฝ้าเอาไว้ ไม่งั้นจะมีคนมารบกวน
ผมมีมาม่าของกินมาให้ลุงสามด้วยนะ
เอ็งได้มาจากไหนล่ะ
มันมีคนเอามาให้ครับคนส่งมาให้
ถือว่าเป็นบุญมาก ข้าขอขอบใจ ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมา
ลุงสาม ลุงสามครับ
ว่ายังไง
ลุงสาม
เอ็งจงเฝ้าไว้ตาแชม
นี่ครับลุง
โอ้ ข้าไม่เคยเห็นเลย ขอบใจมาก
ในเมืองเขาเรียกกันว่ามาม่านะลุง
อืม เอาไปทำอะไรกินได้บ้างนี่
ต้มครับต้องต้มใส่น้ำครับลุง ต้มใส่น้ำมันจะเป็นเส้นอืดเส้นขึ้นมาแล้วก็กินได้เลยครับ
ดีมากเลย นี่ใครเอามาให้ข้านี่
ก็คนที่ดูวิดีโอที่เราถ่ายนี่แหละครับ
ช่างใจบุญจริงๆเลย รับพรข้าไว้เดี๋ยวข้าจะให้พร ขอให้เจริญเจริญ
ท่านสาม
เงินทองไหลมาเทมา
ท่านสามข้าก็อยากได้บุญเหมือนกัน
เอ็งไม่ต้องกลัว ถ้าเอ็งหมดวาระเมื่อไหร่ข้าจะส่งไปเกิด
แล้วเมื่อไรข้าจะหมดวาระละท่าน
อีกไม่นานเพราะเอ็งได้สั่งบุญสั่งเวรไว้ ข้าจะอุทิศบุญให้เอ็งทุกวัน อีกไม่กี่วันเดี๋ยวข้าจะมาปลดปล่อยเอ็ง เอ็งจงเฝ้าร่างนี้ไว้ อย่าให้ใครมาทำพิธีกับร่างนี้ได้ เอ็งเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับนายท่าน วานไอ้เสือเมฆจะมาจริงๆตรงนี้เลยนะท่าน
ข้าสัมผัสได้ มันมาดูร่างน้องของมัน
และมีเด็กวัยรุ่น อยู่หนึ่งคน
ไอ้เด็กนั่นมันต้องระวังตัวเอาไว้ให้มาก ทำไมมันกล้ามาเดินอยู่คนเดียว เองจงเตือนมันด้วย ใครที่เข้ามา อย่ามาบริเวณนี้เด็ดขาด เดี๋ยวจะเป็นอันตรายแต่ตัวมันถ้าข้าไม่อยู่
ได้ ท่านสามข้าจะทำตามทุกอย่างเลย
เองระวังดวงวิญญาณของไอ้เสือไฟเอาไว้ ถึงข้าจะกำกับเอาไว้แล้ว แต่มันก็ยังมีฤทธิ์เดชอยู่ พวกผีปีศาจยังต้องกลัวมัน
แชมป์ เอ็งเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย ลุงสาม ไอ้แชมป์เป็นไร
ขนาดเองตายไปแล้ว เองยังรังแกผีได้เหรอ
ลุงสามไปดู
ไม่ต้องกลัว วิญญาณของไอ้เสือไฟมันเล่นงานเจ้าแชมป์แล้ว เดี๋ยวข้าจะช่วยมัน
เฮ้ยแชมป์ แชมป์ แชมป์โดนบีบคอนะครับ
เอ็งจงออกไป เจ้าแชมป์โดนเล่นงานเข้าแล้ว ข้าเลยเตือนเอาไว้
เฮ้ย แชมป์เป็นไร
มันโดนไอ้เสือไฟเล่นงาน
วิญญาณเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยนะ
ใช่
มันเฮี้ยนขนาดนี้เหรอลุง
ข้าช่วยเอาไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมา ดวงวิญญาณมันเฮี้ยนยิ่งนัก
เสือไฟเนี่ย เฮี้ยนจริงๆนะท่าน
เอ็งก็อย่าชะล่าใจ
ไม่รู้ว่าข้าจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัว เอ็งสัมผัสญาณมาถึงข้าเดี๋ยวข้าก็จะมาช่วยเอ็ง เอ็งอย่าตกใจไป มันเป็นผู้มีอาคม มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
แชมป์เดินมา ดูหน่อย เอ็งต้องระวังให้ถึงที่สุดนะแชมป์นะ
ได้แล้วท่าน
ไม่ต้องกลัวไป ถ้าเอ็งเรียกข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวข้าจะมาช่วยเลย
แล้วตอนเราไม่อยู่อะลุง
ไม่ต้องกลัวไป ข้าสัมผัสได้
ทำไมน่าสงสารแชมป์จังวะ แชมป์เดี๋ยวเอ็งได้เกิดแล้วนะเอ็งหมั่นทำความดีไว้นะ
อีกไม่นานหรอกเจ้าแชมป์เดี๋ยวเอ็งก็ได้ไปเกิด เอ็งก็คอยเตือนเด็กมันไว้ด้วยที่มันเข้ามาท้ายอะไรนั่นน่ะ มันไม่รู้ตัวเดี๋ยวมันมาตายกลางป่าเอา
อ๋อตรงเนี้ยเหรอลุง
ใช่แล้ว
น่าจะเป็นเพื่อนของผมมานะลุง
เอ็งก็เตือนเพื่อนเอ็งด้วย
ผม
ที่นี่ไม่ใช่ที่เล่นของเด็ก ถ้าจะมาก็ต้องบอกข้าก่อน
ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ว่ามันจะเขาเพื่อนผมมันจะมาไง แชมป์ เอ็งก็ระวังด้วยนะ เอ็งก็ดูให้ดี เฮ้ย ลุงมันเป็นอะไรอีกเนี่ย
มันขาอีกแล้วท่าน
ไม่ต้องกลัวไปมันแค่แกล้งเองเองเดินเข้ามาหาข้า
เฮ้ย ลุงสาม
อย่าตกใจไป
ไอ้แชมป์มันโดนอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เอ็งฤทธิ์เดชเยอะขนาดนี้ สงสัยข้าจะต้องทำให้เอ็งเจ็บตัวบ้างแล้ว
ฤทธิ์เดชมันเยอะจริงนะทุกคน
ข้าก็เป็นห่วงเจ้าแชมป์อยู่
ขนาดมันเสียชีวิตไปแล้ว
สงสัยข้าจะต้องปลุกผีอีกตัวนึงมาช่วยเจ้าแชมป์แล้ว มันคนเดียวอาจจะเอาไม่อยู่
แชมป์ แชมป์
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
ลุงไม่มี อาคมอะไรให้เจ้าแชมป์มันหน่อยเหรอครับ
ข้ามีให้แน่
มันโดนรังแกอย่างนี้น่าสงสารนะ
มันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวข้าจะให้ของวิเศษกับมัน
ไอเสือไฟ ถ้าเกิดว่ามึงยังไม่หยุดรังแกเดี๋ยวมึงได้โดนลุงสามนะ
เจ้าแชมป์ เอ็งจงพุทธติดตัวเอาไว้
ช่างเป็น ของมีค่าที่ล้ำเลิศที่สุดแล้วท่าน
ถ้ามันมารังแกเอ็ง เอ็งก็จงใช้มันซะ มันจะช่วยเอ็งได้
เข้าใจแล้วท่าน
เดี๋ยวอีกไม่นานข้าจะส่งเอ็งไปเกิด เอ็งทำความดีมาเยอะแล้ว
พร้อมทุกอย่างแล้ว ขอแค่ท่านสั่งมา
ดีมาก ตอนนี้ไอ้เสือเมฆมันโกรธมาก ข้าสัมผัสได้
อ๋อไอเสือแม่มันโกรธหนักเลยเหรอ
ใช่
ลุงบอกว่าเมื่อวานนี่มันมาบริเวณนี้ด้วยนะ
มันโกรธที่มันเห็นร่างน้องมัน แต่ไม่มีหัว
อ๋อที่มันโกรธนี่คือเรื่องนี้เลย
ใช่ ตัดหัวน้องมัน ข้าสะใจยิ่งนัก มันย้อนกลับเข้าหาตัวมันที่มันไปข่มขืนเมียชาวบ้าน
กรรมนะครับทุกคน
ข้าเลยเก็บไว้ไม่ได้
เวรกรรมมีจริงนะครับ
รอมันอีกคนหนึ่งเดี๋ยวข้าจะจัดการ มันยังไม่กล้าโผล่ออกมา มันกลัวข้า มันกำลังทำนั่งสมาธิทำอาคมให้แก่งกล้า ข้ากำลังล้อมอยู่
โอ้ทุกคนดูผีเจ้าแช่มครับ แช่มเดี๋ยวเองไปก่อนนะเดี๋ยว ทางนี้ข้ากับลุงสามจะดูแลเอง
เข้าใจแล้วท่าน
เองเองไปก่อนเถิด ลุง ผมให้ตาแช่มไปแล้วนะ
ได้เลย
เดี๋ยวก็มีโอกาสไงไอ้แช่มอย่าลืมมาดูนะ เองก็
ดูบ้านด้วยและดูศพด้วย
ดูแลตัวเองด้วย
เอ็งมีสองงานแล้วเจ้าแชม
แล้วลุงสามจะปลุกผีมาอีกสักตัวไหมเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดว่าไอ้แชมป์มันดูคนเดียวเนี่ยมันแย่แน่เลยนะลุง
ข้าต้องปลุกผีอีกตัวหนึ่ง
โอเคทุกคนนะวันนี้เราก็ได้มาดู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร่างที่ผมพาทุกคนมาดูเลยนะร่างที่เราฝังนะครับ ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ทางนี้ลุงสามแกก็ได้กำกับดวงวิญญาณเอาไว้แล้วนะครับเนื่องจากว่ากลัวว่าดวงวิญญาณมันเนี่ยจะไปทำร้ายคนอื่นเขานะครับดูอย่างไอ้แช่มนะครับ มันเพิ่งมาเฝ้าที่นี่นะครับโดนบีบคอไปสองหนแล้วนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับต้องระวังจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็อันตรายจริงๆนะทุกคน ผีไอ้แช่มมันแสบเอาเรื่องนะครับนะ ไม่ใช่ผีไอ้แช่มไอ้เสือไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้เสือเมฆนะครับหาหัวอีกหัวนั้นเจอนะครับ มีหวังนะครับว่ามันอาจจะฟื้นคืนชีพให้กับไอ้เสือไฟได้นะครับเห็นลุงสามบอกงี้ใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
แค่หัวลูกเดียวไปต่อเนี่ยนะมันฟื้นคืนชีพเลยเหรอ
มันมีวิชาอาคมสามารถทำให้น้องมันฟื้นได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ข้าเลยต้องสะกดวิญญาณหัวมันไว้
แล้วก็แยกหัวเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ดีนะลุงสามแบบว่าความคิดแบบว่าก้าวกระโดดไว้ก่อน ถ้าแบบไม่ได้คิดล่วงหน้านี่เราอาจจะโดนเล่นงานหนักเลยนะลุง
เดี๋ยวเราต้องไปทำสัญลักษณ์เอาไว้ไม่ให้คนมาเดินข้าม เอาไม้ไปปักเอาไว้
นั่นแหละนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับลุงสามจะต้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทำอะไรกันต่อเดี๋ยวรอดูกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคลุงสามลืมมาม่า
เออข้าลืม
เอากลับไปกินด้วยนะรสชาติเป็นไงบอกผมด้วยลุง
ได้
ไปก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเดินทางไปละไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะ